ครับ เอฟ ซี ครับผม IZE Used Car ครับผมวันนี้ผมมีรถดีๆมานำเสนอหนึ่งคันนะครับสำหรับรถยอดนิยมนะครับปีใหม่อึดถึกทนราคาไม่แพงนะครับและที่สำคัญคันนี้ได้เป็นตัวท็อปสุดนะครับผมเข้าศูนย์ตลอดด้วยนะครับกับแบรนด์จาก Toyota คันนี้คือ Toyota Soluna Vios รถที่อึดถึกทนประหยัดน้ำมันเหมาะกับรถยุคน้ำมันแพงแบบนี้นะครับ เราไม่จำเป็นต้องไปเสียเงินหลายแสนบาทเพื่อซื้อรถไฟฟ้านะครับเสียเงินแค่แสนกว่าบาทเราก็ได้รถ Eco Car ราคาประหยัดอึดถึกทนประหยัดน้ำมันไปใช้งานกันคันนี้เป็น Toyota Vios นะครับปี สองพันแปด จดทะเบียนปี สองพันเก้า นะครับผมเป็นตัว G Limited นะครับ G Limited ต่างจาก G ธรรมดาคือ Push Start นะครับผมรีโมทแบบ keyless แบบ Push Start กระจกพับไฟฟ้าระบบไฟฟ้าทั้งคันเบาะหนังเดิมจากโรงงานนะครับ รถสีเทานะครับเดิมจากโรงงานนะครับคันนี้พิเศษนะครับเราทำสีให้ใหม่ทั้งคันพร้อมเคลือบเซรามิกอย่างดีให้นะครับผมเคลือบแก้วให้ขัดเคลือบทุกอย่างสปาภายในสปาห้องเครื่องเก็บรายละเอียดทุกจุดให้แล้วให้ เอฟ ซี เอาไปใช้งานกันได้เลยนะครับรถคันนี้ประวัติดีนะครับเข้าศูนย์ทุกระยะนะครับยันปัจจุบันเลยนะครับสามารถเข้าไปเช็คศูนย์ได้เลยนะครับผม นี่นะครับไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับผมสวยๆงามๆเลยนะครับนี่นะฮะไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์เรียบร้อยมีตัดหมอกนะครับแล้วก็กระจกมองข้างทั้งสองฝั่งนะครับมีไฟเลี้ยวที่มุมกระจกด้วยนะครับ สวยๆงามๆเลยนะครับ Vios นะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนภายในกันบ้างนะครับผม ออปชั่นหนึ่งอย่างครับที่อยากจะบอกนะครับสามารถล็อก เราไม่ต้องไขกุญแจนะครับสามารถล็อกข้างนอกได้เลยนะครับเนี่ยเวลาเราล็อกนะครับลงรถเราล็อกปุ๊บล็อกทั้งหมดเลยนะครับเพราะกุญแจเป็นแบบ keyless นะครับ เป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับผม central lock นะครับ นี่นะฮะ กระจกปรับข้างไฟฟ้านะครับผม พวงมาลัยมีแอร์แบ็กนะครับมี multifunction สามารถเปลี่ยนวิทยุลดเสียงจากพวงมาลัยแล้วก็เป็นปุ่มสตาร์ทตรงนี้นะฮะ นี่นะครับ นี่นะฮะ ไมล์วิ่งมานะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ สักครู่นะครับ ไมล์วิ่งมา สองแสน สี่หมื่น กว่ากิโลเท่านั้นนะครับผม ถือว่าไมล์ไม่เยอะนะครับผม สองแสนสี่หมื่น กว่ากิโลเข้าสู่ตลอดนะครับถือว่าไมล์ไม่เยอะนะฮะ เครื่องเกียร์ดีช่วงล่างดีนะครับผมนี่นะฮะเช็คบำรุง maintenance ต่างๆให้ครบหมดแล้วนะครับรถเข้าศูนย์ตลอดนะครับผมประวัติดีประวัติชัดนะครับนี่นะฮะ ด้านหลังก็กว้างขวางนั่งสบายเบาะหนังเดิมจากโรงงานยังอยู่ในสภาพที่ดีเลยนะครับเบาะด้านหลังนี่เหมือนแทบจะไม่มีคนนั่งเลยนะครับผมเราทำการฟอกทุกอย่างให้ครบหมดแล้วนะฮะนี่นะฮะสวยๆงามๆเลยนะครับ กุญแจ เป็นแบบรีโมทนะครับสามารถเปิดฝากระโปรงท้าย จากกุญแจได้เลยนะครับผมนี่นะฮะถือของหนักๆมาก็เปิดใส่ได้เลยนะครับซอกเซิร์กเดิมจากโรงงานทุกอย่างนะครับผมนี่นะฮะ สวยงามมากนะครับผมซอกเซิร์กเดิมจากโรงงานนะครับสันขอบนี่เดิมจากโรงงานเลยนะครับไม่เคยติดแก๊สนะครับ นี่นะฮะ ด้านล่างก็มียางอะไหล่แม่แรงต่างๆ มีมาให้ครบเลยนะครับผม ไม่มีรอยเจาะติดแก๊สแต่อย่างใดนะครับผม เสียงอาจจะดังนิดนึงนะครับ เพราะว่าเนื่องจากบริเวณนี้คนขับรถค่อนข้างเร็วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเครื่องยนต์แล้วฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับ สตาร์ทนะครับผมผมเราก็เหยียบแค่เบรก แล้วเราก็กดปุ่มสตาร์ทได้เลยครับกุญแจก็ไม่ต้องเสียบนะครับผม นี่นะครับตามสไตล์ตัว G Limited นะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนเครื่องยนต์นะครับ อันนี้ก็จะมีเสียงปิดๆเพราะว่าเราเอากุญแจออกมานอกรถนะครับ ห้องเครื่องก็สะอาดสะอ้านดีนะครับผมเบ้าโช้คมุม ทั้งสองมุมโครงสร้างต่างๆ ก็เดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำหรือจมน้ำแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปทดลองขับกันนะครับ ที่สำคัญนะครับลืมบอกไปนะครับ เบาะหลังตัวของ Vios ตัวนี้นะครับ สามารถพับเบาะหลังจาก เบาะหลังพับมาได้นะครับ สามารถยัดของจากห้องโดยสารด้านห้องเก็บสัมภาระด้านหลังเข้ามาได้นะครับสำหรับสายพ่อค้าแม่ขายที่ขนของเยอะๆก็พับเบาะลงได้นะครับ ตามสไตล์เหมือนคล้ายๆรถแฮชแบ็กนะครับ เกียร์เป็นแบบขั้นบันไดเหมือนรถรุ่นปัจจุบันเรียบร้อยเลยนะครับผม วิทยุใช้งานได้ดีนะครับ
Crying about the things you can't
สามารถลดเสียงเปลี่ยนเปลี่ยนโหมดต่างๆได้นะครับผมเปลี่ยนช่องเปลี่ยนคลื่นได้จากพวงมาลัยเลยนะครับ เป็น multifunction นะครับผม ขับขี่ดีช่วงล่างนิ่มเงียบนะครับผมแอร์เย็นฉ่ำประหยัดนะครับผมอึดถึกทนต้องยกให้เขาเลยนะครับผมนี่นะฮะ ถ้าเราไม่คาดเข็มขัดก็จะมีเสียง ให้เราคาด seat belt นะครับนี่นะฮะ กล้องหน้ากล้องหน้าหลังมีมาให้ด้วยนะครับ เจ้าของติดมาให้นะครับผมแบบแขวนกระจกนะฮะ นี่นะฮะขับขี่ดีนะครับเกียร์ออโต้ตัว G Limited นะครับ push start นะครับผมกุญแจแบบ keyless นะครับ จดทะเบียนปี สองพันเก้า นะครับ ได้รถปีใหม่ๆ ในราคาแค่แสนกว่าบาทเท่านั้นนะครับผมนี่นะฮะและที่สำคัญสีใหม่ทั้งคันนะครับไร้ริ้วรอยนะครับ ขัดเคลือบขัดเคลือบเซรามิกให้หนึ่งครั้งด้วยนะครับผมนี่นะฮะ หลังจากทำสีเสร็จนะฮะ เช็คตรวจสอบรายละเอียดทุกอย่างให้ครบหมดแล้ว เอาไปเรียกได้ว่าเติมน้ำมันขับกันอย่างเดียวเลยนะครับ เช็คเข้าศูนย์ต่อได้เลยนะครับผมเช็คประวัติศูนย์ได้เลยนะครับ ว่าทำอะไรมาบ้างนะครับ เคยซ่อมบำรุงตรงไหนมาบ้างมีประวัติศูนย์ชัดเจนนะฮะ นี่นะฮะ ใครที่อยากได้นะครับ รีบจับรีบจองนะครับผมตัวรถอยู่พุทธมณฑลสายสองนะครับ กรุงเทพปริมณฑลเราส่งฟรีนะครับขับส่งให้ถึงหน้าบ้านได้เลยต่างจังหวัดมีบริการสไลด์ออนหรือส่งเป็นเทรลเลอร์การส่งทุกครั้งนะครับแม้แต่ในกรุงเทพหรือต่างจังหวัดนะครับต้องมีมัดจำเท่านั้นนะครับถ้าไม่อยากมัดจำเรียนเชิญที่หน้าร้านนะครับทดลองขับจนกว่าคุณจะพอใจได้นะครับผมราคานะครับเราเปิดให้นะครับแล้วรบกวนนะครับโทรมาอย่าเอาแต่ราคานะครับตัดสินใจซื้อสอบถามข้อมูลรถก่อนถ้าคุณพอใจพึงพอใจแล้วที่จะจบจริงค่อยคุยราคากันนะครับเพราะว่าบางคนชอบโทรมาถามพี่ลดได้เท่าไหร่ลดได้เท่าไหร่แบบนี้ไม่เอานะครับขอให้คุณซื้อก่อนแล้วคุณค่อยลดนะครับผมนี่นะฮะเราลดให้คุณจนพอใจแน่นอนนะครับไม่ต้องห่วงนะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กันด้วยนะครับผมติชมตรงไหนเพิ่มเติมได้เลยนะครับ เพราะว่าร้านเรานะครับถ่ายรีวิวรายละเอียดชัดเจนนะครับ แม้แต่สะเก็ดหินหรือว่าดวงไฟมีไอมีต่างๆนะครับ ลูกค้าทุกคนนะครับที่ดูคลิปแบบละเอียดมองเห็นชัดเจนแน่นอนนะครับผมดูคลิปให้ละเอียดปรึกษาคนในครอบครัวคุณให้เสร็จสรรพแล้วอยากได้แล้วโทรมาคุยกันนะครับผมนี่นะฮะหาขับขี่ใช้งานอยู่รับรองไม่ผิดหวังแน่นอน ขอบคุณครับ